สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันกับ Honda HR-V นะครับโฉมปี 2015 ขึ้นมานะครับ ถึง 2020 นะครับ ตัวนี้ลูกค้าก็เข้ามาติดตั้งจอ Android นะครับ ก็จะได้เป็นทรงแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ติดตั้งค่อนข้างจะสวยนะครับ Honda HR-V โฉมนี้นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็รองรับการใส่ซิมได้นะครับ เป็น Dual CPU 8 Core นะครับ ตัว RAM3 ROM32 นะครับ ตัวนี้ใส่ซิมได้นะครับ Apple CarPlay Android Auto แบบ Wireless ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะเปิดคร่าวๆให้ดูก่อนนะครับ การใช้งานพวกแอปพลิเคชัน YouTube นะครับ
แค่อยากบอกเธอนั้นให้รู้
อันนี้ก็เสียงดังดีนะครับ
ไว้
ขับกับลำโพงเดิม
ฉันมันเป็นคนแบบนี้รักใครเราก็รักฝังใจรักเธอ
โอเค มาดู Google Map นะครับ Google Map ตรงนี้นะฮะ นำทางรวดเร็วนะครับ กดนำทางปึ๊ดเดียว เห็นไหมครับ มันจะจ้าๆหน่อย ประมาณนี้นะครับ เนี่ยนำทางนะครับ กดไปปึ๊ดเดียวเอง นี่ รวดเร็วมากนะครับสำหรับจอรุ่นนี้นะครับ ใครบอกแรมน้อยช้าไม่จริงนะครับ อยู่ที่ CPU นะครับผม ประมาณนี้ ส่วนอันอื่นๆนะครับ มี Apple CarPlay กับ Android Auto นะครับ อันนี้ก็เป็น Apple CarPlay แบบ Wireless นะครับ รอแป๊บหนึ่ง อันนี้ต้องเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ถึงจะใช้งานได้ โอเคตอบตกลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาเลย มาแล้วนะครับ ฟังเพลงหน่อย
They used to before.
นี่นะครับ
And I can't sweep you off of your feet.
เสียงดีนะครับ
Will your mouth still remember the taste of my love?
ใช้งานอย่างนี้ เผื่อลูกค้าบางคนชอบ Apple Android เอ้ย
Will your eyes still smile from your cheek?
Apple CarPlay กับ Android Auto นะครับ
Darling, I will
นี่
be loving you
ครับ
till we're
Google Map ก็ได้นะครับ แบบนี้ ชัดเจนรวดเร็วนะครับ ครบเครื่องเลยทีเดียวนะครับสำหรับจอ Android ตัวนี้นะครับ กล้องถอยหลัง นะครับนี่เป็นกล้องเดิมโรงงานนะครับ ก็เชื่อมต่อกันได้นะครับ เส้น เลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับผม ประมาณนี้ โอเค จบไปนะครับกับ ตัว Honda HR-V และก็จอ Android รุ่นนี้นะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ